เรียนถามเด็กทุกคนว่าไม่กลัวเหรอหรือไม่คิดเหรอว่าผู้ใหญ่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะก้าวร้าวเกินไปหรือเป็นสิ่งที่เด็กไม่ควรทำเชื่อไหมคะว่าเด็กร้อยทั้งร้อยบอกดิฉันว่า เขาไม่กลัวนี่คือสิทธิที่เขาทำได้และนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกผู้ใหญ่จริงๆว่านี่คือสิ่งที่เขาถูกกดมาและถูกกระทำมาโดยตลอด ท่ามกลางความเป็นห่วงเป็นใยของการเติบโตมากขึ้นทุกวันแล้วก็ขยายตัวในหลากหลายพื้นที่ขึ้นทุกวันแล้วก็ลงไปถึงระดับที่เด็กในอายุที่น้อยลงเรื่อยๆเนี่ยนะคะที่เราเห็นหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะทางออกมันคืออะไร เราจะแก้ปัญหากันได้ยังไง ก็หลายคนก็มองว่าถ้าเราฟัง ข้อเรียกร้องของเยาวชนนะ ผู้ใหญ่หลายคนจะบอกว่าข้อเรียกร้องเหล่านี้มันยากเกินไปที่จะสามารถแก้ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปกองทัพโครงสร้างประเทศหรือพัฒนาระบบสาธารณูปโภคที่เด็กๆอยากเห็นอยากได้ มันยากเกินไปมันไม่สามารถที่จะตอบสนองได้ในระยะเวลาสั้นแต่คิดว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเรียกร้องของเขาและสามารถทำได้เลยเนี่ยแล้วก็ยังคิดว่าได้ผลแน่นอนกับการที่จะเริ่มเปิดพื้นที่ในการค่อยๆเข้าใจกันนะเรื่องอย่างแรกก็คือการยุติการคุกคาม ที่มีต่อเยาวชน ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในปัญหาที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เยาวชนเหล่านี้ลุกขึ้นมาส่งเสียงทางการเมืองบนท้องถนนแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน มิติของการคุกคามข่มขู่ที่เยาวชนรู้สึกว่าเขารู้สึกกลัว ทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยและทำให้เขารู้สึกอยากที่จะลุกขึ้นมาแสดงออกเสียงเขาเนี่ยมันมี4มิติที่สำคัญ อย่างแรกก็คือการถูกคุกคามในชีวิตประจำวันก่อนที่จะสนใจเรื่องการเมืองด้วยซ้ำทั้งในครอบครัวและในโรงเรียนอันนี้เป็นมิติแรกนะคะซึ่งเด็กจำนวนมากพูดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการสนใจการเมืองและการลุกขึ้นมาเข้าร่วมชุมนุมและชู3นิ้ว อย่างที่สองก็คือการคุกคามในโรงเรียนเมื่อเขาแสดงออกทางการเมืองอย่างที่สามคือการคุกคามที่แกนนำนะอันนี้เราพูดถึงแกนนำถูกกดดันโดยคนรอบข้างเขา4ก็คือสิ่งที่เราเข้าใจว่าเป็นการคุกคามก็คือการคุกคามจากเจ้าหน้าที่รัฐ สำหรับดิฉันอันที่สำคัญที่สุดที่เราต้องทำความเข้าใจและมีการพูดถึงน้อยมากในสังคมนี้ก็คือการรู้สึกถูกคุกคามในชีวิตประจำวันและในโรงเรียนก่อนที่จะมีเรื่องการชุมนุมประท้วงและการพูดถึงการชูสามนิ้วมันมีการพูดถึงการถูกคุกคามในชีวิตของเขาชีวิตประจำวันของเด็กคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเด็กมัธยมหรือเด็กมหาวิทยาลัย ดิฉันนั่งคุยแต่ละคนเนี่ยไปภาคใต้เนี่ย คุยกับเด็กคนหนึ่งไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงครึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะพูดถึงสิ่งที่เขารู้สึกถูกคุกคามตั้งแต่เขาเริ่มจำความได้ เขาพูดถึงโครงสร้างสังคม ที่ทำให้พ่อแม่ของเขา ต้องทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตเพื่อที่จะเลี้ยงดูเขา เขาพูดถึง ความรู้สึกที่พ่อแม่กดดันเขาให้เขาจะต้องเลือกชีวิตเพื่อที่จะ กลับมาดูแลพ่อแม่ ฟังแบบนี้ดิฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราก็พูดกันโดยทั่วไปแต่เด็กเหล่านี้เนี่ยเขาอธิบายกับดิฉันว่าที่เขาโกรธเขาไม่ได้โกรธพ่อแม่นะคะ เขาโกรธโครงสร้างของรัฐ ที่ไม่สามารถที่จะ ช่วยดูแลพ่อแม่เขา ให้พ่อแม่เขาเป็นคนที่ไม่ต้องทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตเพื่อตัวเขา คือมันมีคำถามพวกนี้ที่พวกเขาต้องการคำตอบ หนังสือหรือสื่อออนไลน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พวกเขาใช้ในการหาคำตอบเหล่านี้ เมื่อพวกเขาได้คำตอบ สิ่งที่พวกเขาเลือกก็คือการลุกขึ้นมาแสดงออกถึงปัญหาที่พวกเขาเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นการลุกขึ้นมาชุมนุม การชู3นิ้ว หรือการจัดวงเสวนาทั้งในโรงเรียนและในมหาวิทยาลัย
คนกลุ่มนี้ที่อยู่เด็กในมหาวิทยาลัยเนี่ยประเด็นที่เขาเชื่อว่าเป็นปัญหาอุปสรรคที่สำคัญที่สุดก็คือ สถาบัน ทหารและการไม่มีการเลือกตั้งแบบที่เขาได้พรรคที่เขาต้องการ เด็กเหล่านี้เนี่ยถามพาดทั้งหมดเลือกอนาคตใหม่ ซึ่งถามเขาว่านี่แสดงว่าคุณเป็น FC ธนาธรหรือเปล่า <laughs> คุณมีทำงานร่วมกับพรรคหรือเปล่าเด็กเขาบอกว่าโอ้โหเขาไม่เคยคิดเลยว่าธนาธรเป็น ผู้นำในดวงใจของเขา พวกเขาเชื่อว่าเขาบอกว่าเขาเลือกอนาคตใหม่ก็ตามชื่อพรรคเขาบอกตามชื่อพรรคก็เชื่อว่าเป็นอนาคตใหม่
คำถามเพราะที่ฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ฉันเวลาสัมภาษณ์ เยาวชนเนี่ยฉันถามเรื่องนี้ตลอดเวลาว่าคุณคิดยังไงกับการที่พูดถึง10ข้อมันไกลเกินไปไหมมันจะทำให้คุณสูญเสียมวลชนไหมทีนี้ได้คิดว่ามันมีคำตอบ 2-3 คำตอบนะคะหนึ่งก็คือว่า พวกเขาไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะแม้แต่ในแกนนำก็ตามเราจะเห็นการจัดเวทีของธรรมศาสตร์และการชุมนุมประชาชนปลดแอกซึ่งแต่ละฝ่ายเนี่ยก็มีการถกเถียงเรื่องนี้คือดิฉันไม่ได้คุยกันนะแต่ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมันมีทั้งปีกที่เป็นแนว inclusive ก็คือว่าพูดยังพูดประเด็นอื่นๆนอกจากเรื่อง10ข้อกับปีกที่พูดเรื่อง10ข้อเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าเรื่องนี้คนรุ่นนี้